ครับเรานำแผ่นที่ตัดเท่ากับ ความสูงของช่องเปิดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตใส่แผ่นแรกนะครับนะฮะ ตามร่องตัวยูที่เราบากไว้นะครับผม จับให้ได้แนวนะครับ แล้วก็ ดันแผ่นเข้าไปเลยนะครับผม สำหรับแผ่นผนังเย็นมังกรทองเมทัลชีทนะครับจะมี ด้านตัวผู้คือด้านแคบและด้านตัวเมียด้านกว้างนะครับให้หันด้านตัวผู้ซึ่งเป็นด้านแคบนะครับเข้านะครับบริเวณขอบ นะครับของผนังนะครับ โอเคครับติดตั้งแผ่นแรกเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ต่อไปครับเชิญแผ่นที่สองเลยครับ เดี๋ยวให้เข้าไปดูใกล้ๆนะครับว่าเข้ายังไงนะครับตามรอยบากที่เราได้ใส่ไว้นะครับ ครับดันให้ได้ระนาบนะครับ แล้วก็เลื่อนให้ชนกันนะครับด้านที่เข้าตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับซึ่งจะเข้าไปชนกับ ด้านที่เป็นตัวเมียนะครับพอดีนะครับ เห็นไหมครับว่าง่ายมากนะครับเราสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยนะครับผม จัดให้ได้แนวนะครับ พยายามที่จะให้แผ่นมันยึดติดกันแนบสนิทนะครับผม